อย่าคิดว่าเขาโง่ เวลาเห็นคนอื่น พูดดีทำดีคิดดี ก็อย่าคิดว่าเจ้านี่มันโง่ เห็นคนอื่นเขาประกอบคุณงามความดี ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูล เพื่อแผ่ปกป้อง สิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ ก็อย่าคิดว่าเขาโง่ แต่ให้คิดว่าเรานี่แหละน่าจะโง่ที่ไม่สามารถที่จะทำใจให้ทำอย่างนั้นได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดอย่างนี้มานานแล้วก็ทำ ไม่ได้ปฏิเสธว่าใคร ทำดีไม่ดี เมื่อพระองค์ได้แล้ว ค้นพบพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็บอกกล่าวเล่าแจ้งจำแนกแจกแจงเปิดเผยแสดงทำให้คนอื่นเข้าใจ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ให้เข้าใจ เขามีบุญมีวาสนาบารมีจะเข้าใจได้ขนาดไหนก็ให้ขนาดนั้น พระองค์ก็ให้เต็มที่ให้เขารับได้เต็มที่ สร้างประโยชน์แก่โลกมากมาย สร้างประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ และสร้างประโยชน์แก่สัตวโลกทุกชนิด เพราะพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เบียดเบียนชีวิตกัน สอนไม่ให้เบียดเบียนทรัพย์สินกัน สอนไม่ให้เบียดเบียนคู่ครองกัน สอนไม่ให้เบียดเบียน น้ำจิตน้ำใจด้วยการคำพูดโกหกหลอกลวงกัน สอนไม่ให้เบียดเบียนตัวเอง อย่าไปเอาสิ่งเสพติดให้โทษมา ทำลายตัวเองที่ได้มาดีแล้ว กิจโชมนุษย์สัพปติลาโภ การได้ความเป็นมนุษย์นี่มันยาก อย่าทำลายความเป็นมนุษย์ของตนเองเสียด้วยสุราเมรัย มุ่งทำความดีเห็นคนอื่นเขาทำดีๆก็ เอามาเป็นต้นแบบ การทำดีของชีวิตบ้าง แล้วก็อย่ามัวแต่อิจฉามัวแต่มองคนอื่นอย่างน่าเยาะเย้ยเหยียดหยาม คิดทำเองบ้างทำดีนะ แล้วก็ลงมือทำบ้าง พูดจาชักชวนคนอื่นให้ทำดีบ้าง เหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงทำให้ดูแล้ว ทรงแสดงให้แล้วบอกมาแล้ว กล่าวแล้ว เปิดเผยแล้ว จำแนกแล้ว แสดงให้เข้าใจได้แล้ว อย่ามัวชักช้าอยู่ วันอาสาฬหบูชามาถึงแล้ว วันเข้าพรรษาก็มาตั้งจิตอธิษฐานทำความดีให้ถึงที่สุดได้กี่อย่างก็ว่าไป ความดีก็จะมาปรากฏที่ ตนท่านเอง เหมือนพระพุทธเจ้า ที่ทำความดีมามากเลยในที่สุดความดีก็ปรากฏแก่พระพุทธเจ้าจนถึงปัจจุบันแม้ปรินิพพานไปตั้ง 2,565 ปีแล้วความดีของพระองค์ก็ยังปรากฏคนยังชื่นชมยกย่องนับถือบูชา เชิญเถอะนะทำดีเถอะสวัสดี